สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Kerbal Space Program นะครับผมวันนี้เราก็จะทำ ชิ้นส่วน เขาเรียก Lander นะครับผมคราวนี้ นะครับผม จะทำชิ้นส่วนที่จะทำการลงจอด บนดวงจันทร์สักทีหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ก็ไม่รอช้านะครับผมก็จะติดตั้งชิ้นส่วนพื้นฐานคร่าวๆแบบนี้นะครับผมเพื่อจะทำการลงจอด ซึ่งถังน้ำมันเนี้ยโอเคเรามีถังน้ำมันใหญ่พอคราวก่อนที่เราพลาดไปแต่ละครั้งนะครับถังน้ำมันเราใหญ่ไม่พอนะครับถังมันที่เราใส่อย่างมากคือชิ้นนี้นะครับดังนั้นมันไม่ใหญ่พอที่จะ ไปถึงตรงนั้นได้นะครับดังนั้น เนี่ยเรารู้แล้วว่าน้ำมันไม่พอเราก็ต้อง ติดเข้าไปอย่างนี้นะครับผมโอเค และก็ ผมก็อาจจะติดชิ้นส่วน พวกนี้เข้าไปหน่อยหรือไม่ ใหม่ดีกว่า นะครับเพราะว่าผมจะใช้ Heat Shield นะครับผมปกป้องชิ้นส่วนนี้ เพราะว่าชิ้นส่วนพวกนี้สำคัญมากๆตอนนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นตอนที่ลงจอดไม่พอ จะทำการกลับมายังโลกด้วยนะครับผม และคนที่จะส่งไปคงเป็นใครไม่ได้นะครับ เอาเป็นวาเลนติน่าละกันนะครับผมเพราะวาเลนติน่ายังไม่เคยไปดวงจันทร์ นะครับแล้วก็ นักวิทยาศาสตร์อีกคนนึงแล้วกันบ๊อบเคอร์แมนนะครับ ไปด้วยกัน2คนนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดเลยในการลงจอดคือขานะครับผมดังนั้นผมจะใช้ขา เอาเป็น อะไรดีอ่ะ คือให้ดูก่อนครับการเลือกขานะครับดังนั้นวิธีการเลือกขาที่ดีคืออะไรคือมี impact tolerance สูงครับซึ่งขาในการ landing อันแรกนะครับผมตัวนี้นะครับ impact tolerance อยู่ที่150 เองนะครับผมแต่ส่วนตัวเนี้ย impact tolerance อยู่ที่300 impact tolerance คืออะไรนะครับคือการรองรับการกระแทกนะครับมันมากกว่าดังนั้นเหมาะมากกว่าในการลงจอดนะครับ ผมก็ใช้ตัวเนี้ย นะครับผมในการที่ ลงจอดอย่างนี้นะครับผมโอเค นี่คือชิ้นส่วนที่จะทำการลงจอดนั่นเองนะ อาจจะเพิ่มหน่อยนึงก็ได้นะครับผมเป็น6ขานะครับผมเพื่อให้มัน สมดุลมากขึ้นนะครับก็ แน่นอนนะครับผมต้องมีบันไดนะครับเพราะว่ามันอยู่สูงพอควรเลยดังนั้นบันไดที่ผมจะใส่เข้าไปคือบันไดตัวนี้นะครับ อันเดียว ครับจะเป็น ladder จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยาวไปหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นแบบตัวนี้ดีกว่า เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมตัวนี้ซึ่งอันเนี้ย โหลด recommend load นะครับผมคือ 0.5 Kerbal หมายความว่าอะไรคือ มันไม่เหมาะมากนะครับในการที่ใช้ในตอนอยู่ บนเขาเรียกอะไรอ่ะ บนผิวโลกนะครับผม เอาละครับผมกลับมาอีกครั้งกับตัว probe นะครับผมเราก็จะทำการ warp นะครับผมเวลาให้ใกล้ขึ้นนะครับผม warp กันเลย ซึ่งเราจะมีอีกยานหนึ่งนะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่ แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ต้องทำการควบคุม2ยานพร้อมๆกันนะครับผมคราวนี้คือความยากละ นะครับผม ผมก็จะทำการ warp อีกนิดนึงนะครับผมเอาละ ผมเข้าสู่วงโคจรแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเรามาสวิตช์กลับไปหาตัว Moon Lander กันนะครับผม Lander นะครับผมที่กำลังทำการจะเข้าสู่วงโคจรของดวงจันทร์นะครับผมก็ อย่างที่เห็นนะครับผมตอนนี้ก็ เกือบจะ encounter แล้วนะครับผม นะครับซึ่ง ลำเนี้ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากนะครับผม ที่น่าเป็นห่วงกว่าคือยานลำนี้นะครับผมที่ผมต้องการให้มัน หลุดออกจากวงโคจรนะครับผมซึ่งอีกมันจะหลุดวงโคจรอีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับซึ่งเป็น2ชั่วโมงเนี่ยถ้าสลับกลับไปหาตัวเนี้ย นะครับผม ตัวเนี้ยจะเข้า Moon Encounter อีกชั่วโมงกว่าๆนะครับผมดังนั้นผมก็จะทำการ วาร์ปอีกนะครับผมเพื่อจะทำการเข้าสู่วงโคจร โอเคทีเนี้ย เราก็สวิตช์กลับนิดนึงนะครับเพื่อเช็ค รอบสุดท้าย โอเค ตัว Science Probe ของเรานะครับผมไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับผมเพราะกำลังออกจาก แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์และไม่ชนกับดวงจันทร์นะครับก็จะเป็นการหลักการ slingshot พอดีนะครับผมทำให้เราได้ Apple App นะครับผมไปไกลถึง Minmus เลยนะครับผมดังนั้นเราไม่ต้องห่วงเลย นะครับผมตอนนี้เราก็ห่วงแค่ตัว Moon Lander ละกันนะครับผม คราวนี้มาห่วงที่ Moon Lander กันละเรากำลังเข้าสู่ แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์นะครับเราก็วาร์ปกันอีกนิดนึงนะครับวาร์ปเวลากันอีกนิดนึง โอเคเราเข้าสู่แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมดังนั้น สิ่งที่ผมต้องรีบทำทันทีเลยคือการที่เราจะทำการ โคจรนะครับผมรอบดวงจันทร์ก่อน ครับซึ่งโคจรรอบดวงจันทร์เราใช้ความเร็ว Delta V ไม่ต่างกันเยอะมากดังนั้นชิ้นส่วนนี้ก็จะเตรียมการ ปล่อยแล้วนะครับผมดังนั้นโอเคเราก็จะ หันไปหา Maneuver Node นะครับผมก็เร่งเวลากันอีกนิดนึงนะครับ โอเคเราเร่งเวลาประมาณนี้อีกนิดนึงนะครับผม โอเคพอละ ซึ่ง burn เนี่ยเราจะใช้เวลา burn ไม่นานมากนะครับผม โอเค จะเริ่ม burn ละนะครับผม โอเค เรา burn ใช้ทั้งหมด 6 วินาทีนั้นมันเราก็น่าจะพอไหมไม่น่าจะพอ ผมจะทำการ burn ล่วงหน้าก่อนแล้วกันเพราะกลัวน้ำมันไม่พอ น้ำมันเราก็อาจจะไม่พอจริงๆด้วยแหละตอนนี้เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะครับผม โอเค แต่เราได้วงโคจรรอบดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะไม่รอช้านะครับผมก็เร่งเครื่องอีกเต็มกำลังเสร็จปุ๊บน้ำมันเราหมดพอดี ก็ต้องทำการสลัดทิ้งนะครับผม เหลือแต่ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับผมที่จะเป็นชิ้นส่วนสำหรับลงจอดผมก็ทำการ staging ครั้งสุดท้ายนะครับผม แน่นอน อีชิวตรงนี้ยังมีเก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมยังไม่ต้องรีบใช้ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับผม เตรียมสำหรับการลงจอดแล้วนะครับ คราวนี้เราไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะครับสำหรับยานลำนี้นะครับ เรามาสวิตช์กลับที่ตัว Science 4 ของเรากันก่อนนะ Science 4 ของเรานะครับผมก็กำลังจะออกจาก แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์นะครับผมอีก 45 นาทีแล้วก็ทำการวาร์ปก่อนเลยละกันนะครับผมเพื่อจะได้ดูล่วงหน้าไว้ก่อน โอเคครับ เรากำลังค่อยๆออกจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์นะครับผม เราวาร์ปอีกนิดนึงนะครับผมวาร์ปให้เร็วอีกนิดนึง โอเค เราหลุด ออกจาก โอเคครับ เราหลุดออกจาก แรงโน้มถ่วงดวงจันทร์เรียบร้อยนะครับผม คราวนี้ประเด็นคือ set target ไปหาตัวนี้นะครับผม ซึ่ง ผมยังไม่อยากจะ ทำอะไรกับมันมากนะครับผม เราเหลือเวลาต้อง 12 วันนะครับกว่าจะไปถึงครับผมนั้นไม่ต้องห่วงเลย เราก็จะปล่อยไป เรากลับไปสวิตช์ไปหา Moon Lander ของเรากันก่อนนะครับ Moon Lander เรา สวิตช์กลับไป โอเคครับ Moon Lander เราก็จะใกล้จะทำการลงจอดครับผมก็ สำหรับการลงจอดนะครับ เดี๋ยวผมทำต่อในวิดีโอครั้งหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอครั้งนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ ขอให้ทุกท่านเดินทางและทะยานสู่ฟ้าโดยสวัสดิภาพนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ